นักเรียนทุกคนนะครับที่ กำลังติดตามรับชมกันในขณะนี้ครับ ก็จะมาอธิบายในเรื่องของ มุมนะหน่วยของการวัดมุมนะครับ หน่วยของการวัดมุมการวัดมุม หน่วยเป็นองศา นะฮะ อาจจะไม่เห็นข้อขยายนิดหนึ่งนะฮะ หน่วยของการวัดมุมเป็นองศา ยิ่งแบ่งหน่วยย่อยเป็นลิปดา และฟิลิปดา กล่าวคือในแต่ละหนึ่งองศาจะแบ่งเป็นหน่วยย่อยก็คือหกสิบลิปดา นะเห็นในช่องสีเหลืองไหมครับหนึ่งองศาเท่ากับหกสิบลิปดา หนึ่งลิปดาเท่ากับหกสิบฟิลิปดาดังนั้นหนึ่งองศาก็เท่ากับ สามพันหกร้อย ฟิลิปดา นะ ง่ายๆนะครับจำไว้นะครับหนึ่งลิปดาเท่ากับ หกสิบฟิลิปดา หนึ่งองศาเท่ากับหกสิบลิปดา หน่วยก็อยู่ที่หกสิบ หกสิบนั่นแหละครับนะ ก็ถ้าหนึ่งองศามีกี่ฟิลิปดาก็คือเอาหกสิบคูณหกสิบเป็น สามพันหกร้อย ฟิลิปดานะครับ หน้าต่อไปครับ คราวนี้มาดูนะครับ ตัวอย่างนะครับ จงเปลี่ยนมุมยี่สิบองศา สิบ ลิปดาและสิบห้าฟิลิปดา ตรงนี้นะครับอ่านว่ายี่สิบองศา สิบลิปดาสิบห้าฟิลิปดา ให้อยู่ในมุมหน่วยองศา ก็คือให้เป็นหน่วยเดียวกันนะ วิธีทำครับเนื่องจากหกสิบ ลิปดาหกสิบลิปดา เท่ากับหนึ่งองศา นะอันนี้คือตายตัวอยู่แล้วนะครับ จากหน้าก่อนนี้ก็คือหกสิบ ลิปดาเท่ากับหนึ่งองศา ดังนั้นสิบลิปดา สิบลิปดาเท่ากับเท่าไหร่ก็เอาไปคูณหนึ่งหารด้วยหกสิบ อ่าก็ไปคูณหนึ่งหารหารด้วยหกสิบนะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด องศา สามพันหกร้อย ฟิลิปดา นะ อันนี้คือหน่วยที่เขาให้มานะครับที่เรา ดูจากหน้าก่อนอ่ะดูจากหน้าก่อน สามพันหกร้อย ฟิลิปดาก็คือเท่ากับหนึ่งองศาอยู่แล้วนะครับ อ่าดูหน้าก่อนตรงนี้นะครับสีเหลืองๆนะครับ สามพันหกร้อย ฟิลิปดาเท่ากับหนึ่งองศา เอามาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหา ข้อที่เราทำอยู่นะฮะ ก็คือตัวนี้เอามาเปรียบเทียบนะ ก่อนที่จะเอามาเปรียบเทียบกับสิบห้าฟิลิปดา ง่ายๆก็คือ อ่าถ้าจะเป็นสมัยมัธยมนะครับครูก็จะบอกว่าคูณไขว้นะครับเอาสิบห้าคูณหนึ่งหารด้วย สามพันหกร้ ร้อย ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สอง ดังนั้นมุม ยี่สิบ องศา สิบ ลิปดา สิบห้า ฟิลิปดา เราก็เอา หน่วยที่เราหาได้เมื่อกี้นี้นะครับ เป็นองศา สิบ เอ่อ สิบ ลิปดา ก็คือ ศูนย์จุดหกหกเจ็ด องศา ทำเป็นองศาเสร็จแล้ว แล้วก็เอามาบวกกับ สิบห้า ฟิลิปดาที่ทำเป็นองศาเสร็จแล้วก็จะได้ สามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือ ยี่สิบ องศาเราไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าเป็นองศาอยู่แล้ว นะ บวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่งหกหกเจ็ด องศา บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สอง องศา ก็จะได้ ยี่สิบจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า องศานั่นเองครับ